ดูภารกิจที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ จังหวัดเชียงรายเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสจัดระเบียบสังคมครับปราบปรามจับกุมบ่อนพนันในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายครับ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สั่งการให้กลุ่มงานความมั่นคงที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงรายสถานีตำรวจภูธรแม่ยาวและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลแม่ยาวครับตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ในซอย ยี่สิบสาม บ้านเหล่าพัฒนาหมู่ สิบสี่ ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเข้าไปตรวจสอบพบนักพนันอยู่ในวงพนันจำนวนไม่ต่ำกว่า สิบ คน แล้วก็มีอุปกรณ์การเล่นพนันประกอบด้วยโต๊ะสำหรับเล่นไพ่นกกระจอกพร้อมไพ่นกกระจอกจำนวน สาม สำรับ อุปกรณ์เล่นไฮโลพร้อมโต๊ะจำนวน หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็เงินสดหมุนเวียนภายในบ่อนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ลักลอบเล่นพนันได้อีก สิบสาม คนครับ
โอ้โหนะคะ หลักฐานแน่นเลยค่ะ ขณะเดียวกันภายในบริเวณบ้านหลังดังกล่าวยังตรวจพบบุคคลที่มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า ยี่สิบเอ็ด เม็ด และเฮโรอีนประมาณ แปด กรัมไว้ในครอบครองจำนวนหนึ่งราย และขณะเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมพบนายไมตรี อายุ ห้าสิบห้า ปีสัญชาติไทยแสดงตนเป็นเจ้าของบ้านจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาฐานจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต และแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ถูกจับกุมที่เหลืออีก สิบสอง ราย ฐานร่วมกันเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนบุคคลที่มียาเสพติดไว้ในครอบครองถูกแจ้งข้อกล่าวหาฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้าและเฮโรอีนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย ผู้ถูกจับกุมทั้งหมดถูกนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรแม่ยาวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ